ครับ สวัสดีครับ ผมเทอดเกียรติ ศิษย์เจ๊กานต์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ก็ซ้อมมา ยี่สิบเอ็ด วันครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์เจ๊กานต์ครับ
อยู่ที่
สุรินทร์ครับ
ที่เดิมเลย
ครับผม
มีใครเป็นผู้ปกครองซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีพวกสิงห์อีสานแล้วก็พี่ๆน้องๆในค่ายอะไรช่วยครับผม
ครับผมในค่ายเชิญเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
เอ่อ ยี่สิบสี่ ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
เอ่อ สูง ร้อยหกสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ห้าสิบเก้า โล
มวยสไตล์อะไรครับ
ครับ มวยเข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกลยุทธ์นะ หรือเจ้าลุงลาวีเคยต่อยกันไหม
ครับผม ครับ ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับผม เอ่อ ยังครับ
ยังไม่ได้ดูด้วย และ
อ๋อ ศึกษามาแล้วครับ
อ่าเขามวยสไตล์
เอ่อ มวยฝีมือครับตีนหน้าดี
วันนี้มาเจออ่า วันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนให้ดี
ครับผม ก็ชกตามสไตล์เราไปเรื่อยครับเดินเกมไปเรื่อยครับผม
อ่ามีอะไรเดี๋ยวแก้ไขเขาเบอร์ดีเนาะล่าสุดต่อยไหนไว้
นะครับ ล่าสุดก็ชกกรุงเทพก็ชกไว้ที่นี่แหละครับแพ้ให้กับมังกรครับ
อ๋อวัน อ๋อ เวทเท่าไหร่วันต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบเอ็ด
วันนี้ต่อร้อยยี่สิบสองเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ครับผม ก็ขาดไปจุดสองครับ
อ๋อมาสบายๆเนาะ
ครับ
ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่าย
ครับ
พร้อมมาแจ้งเกิดนะ คุมมากี่กิโล
สามโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ร้อยกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเลย
ก็ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์ช่วยเชียร์เทอดเกียรติด้วยครับ วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะขอโชคดีขอบคุณมากครับ โอเค